เบบีอดีตมิสแกรนด์ประจวบถูกยึดมงคืนนะคะ หลังจากที่มงลงไปได้แค่ 1 วัน ล่าสุดนะคะ ได้มีการไปออกรายการโหนกระแส แต่ว่าพอจบรายการโหนกระแสเนี่ยก็ได้มีการแบบว่าคนอ่ะขุดคุยต่างๆนานาว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยลำบากจริง ๆ ใช่ไหมทำไมถึงมีแบบว่าขับรถป้ายแดงได้ไปเที่ยวต่างประเทศต่างๆ แล้วไหนบอกว่าชีวิตลำบากแบบเนี้ยคือลำบากยังไงเนี่ยลิต้าชอบคำหนึ่งมากในการที่แบบว่าคุณหนุ่มที่เป็นคุณนางงามเนี่ยที่เขาพูดนะเขาบอกว่าเนี่ยการเป็นนางงามอ่ะคือจริง ๆ แล้วอะตัวเองอ่ะคือร่างกายเราอ่ะตัวเองอ่ะจะไปใช้ในจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่เลยมันรัเป็นสิทธิในร่างกายของตัวเองมันไม่ผิดแต่ในการที่มาประกวดเวทีมันมีกฎมันมีบริบทของเขา ซึ่งตัวเนี้ยเราก็ต้องเคารพในบริบทแล้วก็กฎของทางกองประกวดด้วยเนี่ยคุณหนูก็ได้มีการบอกนะคะว่าเนี่ยอย่างนางงามเนี่ยมันก็ยึดถือในเรื่องของการที่แบบเป็น role model อยู่เพราะว่าอย่างคุณปุ๊กคุณปุ๋ยเนี่ยอนาคตเนี่ยก็มีเด็กที่ชื่อปุ๊กชื่อปุ๋ยเนี่ยเต็มไปหมดอย่างอิงฟ้าเนี่ยอนาคตก็จะมีเด็กที่ชื่ออิงฟ้าเต็มไปหมดซึ่งการเป็นนางงามเนี่ยแต่ละคนเนี่ยในเส้นสายของการเดินในแต่ละอาชีพอะมันจะมีแบบว่าภูมิหลังหรือว่าอดีตแล้วส่งผลถึงอนาคต ซึ่งพอแบบเนี้ยลิต้าได้ยินจากที่พี่หนุ่มถามเนาะว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราได้เป็นแบบตัวแทนเป็นมิสแกรนด์มงลงไปแล้วอะไรเงี้ยคนอื่นเขาจะมองยังไงว่าแบบเอ้ยฉันเคยเห็นแบบตรงนี้ของแบบมิสแกรนด์คนนี้นะแล้วมันเป็นหน้าเป็นตาของประเทศด้วยเงี้ยเขาจะถูกมองว่าอย่างเงี้ยในมุมของชาวเน็ตนะคะ ก็ได้มีการแบบบอกนะว่าเอ้ยมันไม่ได้เห็นแค่แบบมีปิดด้วยนะจริง ๆ มันมากกว่านั้น เพราะว่าอย่างสมมติที่เขาบอกว่าลิปสติกลิปสติกเนี่ยเขาก็บอกนะว่าลิปสติกมันคือคอนเทนต์ในการที่เขาทำการไลฟ์ซึ่งถามว่าลิต้าเคยเป็น VJ Live ใช่ไหมคะทีเนี้ยในการเป็น VJ Live เนี่ยมันก็จะต้องหาสิ่งต่างๆมา entertain คนดูว่าเอ้ยอาจจะเป็นเกมอ่ะถ้าสมมติว่าทำอันนี้แล้วแพ้เนี่ยหรือว่าส่งของขวัญมาเท่านี้เท่านี้จะสามารถเขียนให้ได้หนึ่งชื่อ หรือจะเขียนหน้าเป็น 1 จุด เขียนตรงนั้น1จุดเขียนอะไรเนี้ยแล้วแต่คนดูถ้าอยากให้เขียนตรงนี้ก็ส่งสิงโตมาอย่างสมมติว่าในแพลตฟอร์มของ TikTok เนาะก็คือจะบอกว่าส่งสิงโตมา 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวจะเขียนตรงนี้เป็นชื่อคนนั้นชื่ออะไรเงี้ยมันก็แบบอยู่ที่คนคิดคนที่แบบจะตั้งกฎนั่นก็คือตัว VJ เองแต่ซึ่งคนที่แบบว่าเคยเป็นคนดูอะไรเงี้ยเขาก็บอกนะว่ามันไม่ได้แบบ มันก็เห็นนะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้นะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรยังไงแต่เพราะว่าลิต้าไม่ได้เห็นแบบ คลิปที่มันขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวลิต้ามองนะก็คือถ้าสมมติว่าเอาในความที่แบบอย่างคุณหนุ่มพูดว่าการเป็น role model เพราะว่าอนาคตเด็กๆต่างๆนานาที่จะแบบขึ้นมาในการประกวดเพื่อที่จะแบบว่าทำตามความฝัน มีคนนั้นเป็นความฝันนี่คนนี้เพราะมันจะเป็นอีกด้านหนึ่งได้นะว่าถ้าสมมติว่าเอ้ยอย่างสมมติว่าคุณเอเนี่ยเคยทำ OnlyFans มา แล้วประสบความสำเร็จในการที่เป็นนางงามพอทีเนี้ยเด็กเขาก็จะทำตามว่าฉันก็จะไปทำตามนู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ยเพื่อที่แบบว่าอนาคตฉันจะไปประกวดอะไรเงี้ยมันก็มองในมุมนั้นได้ด้วยเนาะเพราะว่ามันมีหลากหลายมุมมากนะในการที่แบบในเรื่องเนี้ยทางบอณวัฒน์นะคะแล้วก็ทีมก็ได้มีการปรึกษากันแล้วเนาะว่าให้คืนมงมาแล้วก็แบบคืนแบบเงินรางวัลต่างๆนะก็คือเป็นการปลดนั่นแหละตอนเนี้ยก็คืออาจจะต้อง